เก็บเข้าป่าใครเข้าป่ามัน
วันนี้นะคะอ้าว วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเก็บลูกเองดูนะคะ อ๋อ ภาษาไทยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
มังย่อมมังย่อม
มังย่อมนะใดมังย่อมอย่างสีแดง
มังย่อมเมืองไทย
อันนี้ลูกนี้มันเป็นแมง เดี๋ยวจะกินเอง
แซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่
เปรี้ยวๆหวานๆแซ่บ
แซ่บบ่แม่คิวมีกำลังกินเองดูอย่างอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
เบิงไปเบิงมาคือหมากตากบเนาะ
เปรี้ยวๆหวานๆ
แต่มีรสเปรี้ยวหมากตากบมันจะหวานหวาน
ใช่ อันนี้ออกเปรี้ยวออกหวานอร่อยมาก
รส
รสพอลงไป
อ้าวขึ้นตรงนี้หรือเปล่า
นะแกไม่เข้ามา
เหรอ กินเองดูเด้อพี่น้องโอ้ยแซ่บหลาย จำเกลือเพชรได้เนาะ แต่บ่จำก็ได้มันออกเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวอมหวาน อย่ากินหลายเด้อเดี๋ยวท้องร่วง
อืมบ่ลวง กินแล้วระบายดี
คิวมี
วิตามิน
คิวมีเฝ้าบ้านเหรอลูก
งอน
งอนโอ้ยไม่เล่นด้วยขอโทษ
เอามา
กินไหมกินเองดูไหม
ที่มีกินเองดูไหมลูก ไม่เอาเหรอ
ออกขมนิดหนึ่งเนาะ
บอกแม่ได้ไหมร้องไห้
มีรสเฟื่อนๆหน่อยนะ
แสดงว่า
แต่ก็ แสดงว่ามันไม่พอปุ๋ยหรือเปล่า
อืม ไม่พอปุ๋ยได้ไง
ปุ๋ยเยอะเหรอ
คิวมีเอามาใส่เต็มต้นเลย
อ๋อ อ๋อใช่สงสัยมันเยอะเกิน ของคิวมีมันเยอะเกิน
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคิวมี
ปุ๋ยเค็มไหม อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยกินสดๆในต้น แบบไม่ต้องล้าง <laughs> เออใช่เมื่อวานฝนตกล้างไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อฝนตกแล้วไม่เป็นไรค่ะ ล้างโดยธรรมชาติ แซ่บพี่น้อง
ว้าว แซ่บหลายวะ
อืม อืม
โอ้ย ใยแมงมุม ใยแมงมุมเข้าปาก
อืมก็ขมอ่ะบางลูกเนาะ
ยังไม่สุกไง ยังไม่สุกหรือไม่พอปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยเกิน แต่ลูกนี้เปรี้ยวมาก ลูกเนี้ย หวานมาก
อืมมีสามรสชาติเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ดูลูกนี้ดิโอ้ยดูน่ากินมากเลยอ่ะดูอย่างนี้เหมือนลูกเชอรี่เลย เหมือนมากเลยดูด้านข้างเหมือนหมากตะกบ <laughs>
ดูข้างหน้าเหมือนลูกอะไร
เหมือนลูกเชอรี่ เนี่ยดูอย่างเงี้ยมันจะมีรอยบุ๋มลงไปไง
เชอรี่เกาหลีกันแล้วกัน
เชอรี่เกาหลีเหรอ
อืม
เอ๊ะเอ็งดูเนี่ยในภาษาไทยมันน่าจะมีชื่อเนาะ
อืม
ไม่เคยเห็นน่ะในเมืองไทยอ่ะ เกิดมา
red berry เหรออันนี้
ไม่ใช่
เหรอไม่ใช่ red berry อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Red berry มีอีกชื่อหนึ่ง เดี๋ยวไปเปิดดูในพจนานุกรมก่อน
อืม
โอ้กินไปกินมาจะอิ่มมากินหมกเป็นกิโลแล้วมั้ง <laughs>
อืมอร่อย
แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ดูในวิวระยะไกลสิ ลูกไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ สีแต่สีแดงดกมากเลยเนี่ย
นั่นแหละ
ตรงเนี้ยดกมากเลย
เอาตรงเนี้ย
เนาะเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ดกดกดก
อืม
โอ้ดกมากเลย
ว่าเรามีบะหลอดด้วยนะ ต้นนู้นยังบะหลอด
แล้วมันออกลูกหรือยัง
ออกแล้วฉันจะสุกแล้ว
เหรอ
อืม
แล้วชอบกินมาหลอด
อืมเก็บสิเนี่ย
ไปดูไหม
สุกแล้ว อืม มาดูต้นไม้ที่เรามาวันนั้น ต้นดอกไม้ที่บ้านพี่
คิวมีอันยัง
บ้านพี่คนสวย
คิวมี
นะตัวเอง
งอนและ อะไรเหรอ
เมซี่
อ๋อ ลูกบ๊วย
ต้นบ๊วย
ลูกบ๊วยออกลูกขนาดนี้แล้วเนาะ
อืม
นี่ลูกบ๊วยนะคะ
สตรอเบอรี่
อ้าว หล่นน่ะแสดงว่าปุ๋ยไม่พอหรือเปล่าจับแรงไม่ได้เลยหล่น
สตรอเบอรี่ก็มีนะสตรอเบอรี่
ไหน
นี่
ไหนต้นสตรอเบอรี่
เนี่ย
อันเนี้ยอ๋อ
อืมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิลต้นนี้นะคะ
อืม
อร่อยมากๆเปรี้ยวอมหวานนะคะเนี่ยแบบนี้เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ
อืม
นี่เป็นแอปเปิลเขียวตอนนี้กำลัง ออกมาได้ขนาดเท่า เกือบเท่าไข่ไก่แล้วเนาะ
เนื้อปอง อืม
เกือบเท่าไข่ไก่
เองนี่ลูกใหญ่
เดี๋ยวมันโตอีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวเดือนหน้า เสร็จโจรแน่
อืม
เดี๋ยวโจรจะแวะมาบ่อยๆว้าว
บะหลอดบะหลอด
มาหลอดค่ะพี่น้องโอ้ยว้ายเอาถุงมาสิเก็บ ไปจำเกลือพี่น้อง
อ่ะแล้วก็
ปาดเอากระมังเด้อ
อ่ะแล้วก็
เอากระมังอย่ามันหล่น โอ้ยเมื่อกี้นี่เมื่อนี้กินหมากเองดูมาแล้วบัดนี้มากินหมากสลอดแต่สลอดเกาหลีรุ่นนี้ หมากบ่ใหญ่หลาย นี่บางบ่ใหญ่หมากบ่ใหญ่ซ้ำพื้นที่อื่นนี่ บ่รู้ว่ามันบ่พอปุ๋ยบ่ ยินบ่แม่เคมีอันนี้มันบ่พอปุ๋ยมั้งเนี่ย โอ้แซ่บ ตายแล้ว กินของเปรี้ยวหลายมื้อนี้ห้วย โอ้แซ่บแซ่บ อ๋อลูกสีชมพูงามคัก อันนี้ลูกนี่บ่ทันได้สุกลูกเนี่ย อันนี้ยังเขียวอยู่ ลูกนี้กินได้แล้วอันนี้สุกแล้วนี่ กินเลยพะนะ นั่น อุ้ยเปรี้ยวลูกเนี่ย กินข้าต้นเนี่ยแซ่บแซ่บ ออร์แกนิกเกินเนี่ย เบิ่งดู โอ้ยออกหลายค่ะเก็บจนเบิดเลยเด้อมื้อนี้เดี๋ยวมันสิหล่นมื้ออื่นนี่ถ้าฝนตกนี่หล่นเบิดเด้เนี่ย
알았어
ตายแล้วเดี๋ยวต้องโทรมาบอกผัวก่อนสาสิกลับซ่า
ไปเก็บบัลลอดบ่
เก็บมาหลอดก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานคือบ่เห็นวะ
วันเมา
เมื่อวานนี่ฟังเมา
เมาขี้ตา
ฟังเมารถ
เมาขี้ตา
<laughs> เมารถอะ
โอ้ฮอน
เมื่อวานขับรถก็เมารถพี่น้องเอ้ยโอ้ นี่ต้องให้อันผู้เชี่ยวชาญเก็บยังไว อันผู้บ่เชี่ยวชาญนี่เก็บแล้วก็กินพร้อม <laughs>
ต้องให้ชาวสวนเขาเก็บ
แม่น
มาเด้อพี่น้องเก็บบัลลอด
โอ้ยม่วนหลายม่วนหลายเก็บบักหลอดโอ้เต็มมือตื้อได้หลายแล้ว เพีย บักหลอดไทยเด้เนาะ
อืม
บักหลอดของไทยเนี่ย
หลอดไทย
เออบ่มันลูกใหญ่ไง
เอ๊ะ
เออ ลูกมันใหญ่
มันจะมีหลายพันธุ์ อันนี้พันธุ์ดั้งเดิม original บ่
เออ
พันธุ์ดั้งเดิมเขาเอิ้นหยัง original บ่
original
original มันจะมีพันธุ์ใหม่ที่ใหญ่กว่านี้อีก
บ่อยู่ไส
อืม
อยู่ในเขตตำบลเจ้านี่บ่
อืม
เดี๋ยวมื้อรุ่นพาไปเลาะเนี่ยเด้อ
คืออยู่บ้านเกดอะ
เหรอ
เออ เอ้ย
เดี๋ยวมื้อรุ่นไปเล่นบ้านเจดาซะ
บ้านเกดอะ
สุกแล้วบ่เนาะ
เฮ้ยบ่แม่นของลาว
เบิ่งไปเบิ่งมาตอนนี้รู้สึกยุงสิกัดแขนเด้อพี่น้อง
ของชาวบ้านเขา อืม
คือบ้านนี้มียุง
ยุงหลาย
ยุงอยากมีจักเล็กน้อยโอเค
มันจะติดภูเขา มันติดเขามันเลยยุงหลาย
กะ ลูกมักสลอดก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ สลอดเกาหลี เกาหลีเอิ้นว่าโพลิซูเด้อจ้า ประมาณนี้ เดี๋ยวไปกินก่อน เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่คิวมี bye bye
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมดู
ค่ะสวัสดีค่ะ